สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY คลิปนี้จะนำนี่ดอกสว่านอเนกประสงค์นะครับนี่ที่เขาว่านี่เจาะกันได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเจาะเหล็กนะครับนี่เจาะปูนนะครับนี่เจาะกระเบื้องนี่แล้วก็โอ้ยอีกหลายอย่างเดี๋ยวจะ ไปลองเจาะดูว่ามันเจาะได้จริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ ดอกสว่านอเนกประสงค์นะครับนี่ รูปร่างหน้าตานะครับนี่เขาก็จะมีนะครับปลายแหลมๆนะแล้วก็มีปีกออกมาด้วยนะครับนี่เขาจะไปคล้ายๆกับนี่นะ ดอกเจาะปูนแบบนี้นะครับนี่นะคล้ายๆกันนะครับแต่ เนื้อเหล็กนะครับนี่เนื้อเหล็กนี่เขาก็จะไปคล้ายๆกับ ดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับเนี่ย เนื้อเหล็กเขาก็จะไปคล้ายดอกสว่านเจาะเหล็กนะ แต่นะรูปทรงนะเขาก็จะคล้ายๆกับ ดอกเจาะปูนนะครับนะ ที่ว่าดอกอเนกประสงค์นะดอกสว่านนี้นะ เจาะได้หลายอย่างนะครับจริงหรือไม่นะมันก็ต้องไปลองเจาะกันดูดอกสว่านอเนกประสงค์นะครับนี่ชุดนี้จะเป็นชุด7ดอกนะครับ อันนี้ดอกใหญ่สุด ใช้เวอร์เนียวัดนะครับเพราะว่า ไอที่ตัวสว่านนะครับเขาจะไม่มีตัวเลขนะครับระบุมา ใหญ่สุดก็คือนะ12 มิลนะครับนี่10 มิล8 มิล6 มิลแต่ชุดนี้จะเป็นนะ5 มิล4 มิล3 มิลนะครับเล็กที่สุดก็3 มิลเดี๋ยวมาใส่นะครับสว่านนะฮะเดี๋ยวเลือกขนาด นะครับขนาด10 มิลก็แล้วกันนะครับผมนี่ มาเจาะ ให้ดูกันว่าเจาะอะไรกันได้บ้างมาเจาะกันเลยนะครับเฮ้มาเจาะกันง่ายๆก่อนอันนี้พลาสติกนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับต่อมานะครับ ไม้เลยดีกว่านะครับนี่ไม้ เจาะเข้าดีนะครับ ต่อมานะครับนี่ aluminum นะครับ aluminum ก็เจาะได้นะครับนี่ ต่อมาก็ต้องเหล็กสิครับผมนี่นะครับ นะติดนิดหน่อยนะครับเนี่ยแต่ก็เจาะได้แต่ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับเจาะปูนนี่มาเจาะกระแทกกันนะครับ ก็ พอเจาะได้นะครับผมจะนำนี่กระเบื้องนะครับนี่มาเจาะนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นดอกสว่านนะลดลงนะก็เป็นอันนี้8 มิลนะครับ มานะครับมาลองเจาะดูนะเอาเจาะตรงกลางกันเลยนะครับ เจาะได้นะครับผมได้ดูรูนะครับก็ รูก็เรียบนะไม่กระเทาะโจทย์สำคัญเลยนะครับนี่ หินอ่อนนะครับนี่หินอ่อนกับ อันนี้จะเป็นแก้วนะครับนี่หรือว่าขวดนะครับ โจทย์นี้สำคัญมากเพราะว่าของเขาเปราะบางมากนะครับนี่จะเจาะกันยังไงนะครับ ต้องเจาะแบบนะครับนี่ไม่กระแทกนะครับไม่กระแทกนะครับ ลองดูสิหินอ่อนนี่ จะเจาะได้ไหมนะครับ <laughs> น่าจะต้องค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับผม นะครับตอบโจทย์แล้วนะครับนี่หินอ่อนเจาะได้นะครับ นี่ครับเจาะได้นะครับ แต่ต้องไม่กระแทกนะครับนะ ถ้ากระแทกมันน่าจะแตกนะครับผม นี่ เจาะขวดที่จะเจาะได้ไหม โอ้ยเจาะทางไหนเนี่ยเจาะทางก้นดีกว่านะครับผมนี่เดี๋ยวให้เกียรติยี่ห้อเขานะไม่โชว์ยี่ห้อนะครับผมนี่ขออนุญาตนะครับผมนี่ เจาะกันเลยนะครับผมจะเข้าไหมเนี่ย โอ้จะลื่นๆเนาะ เดี๋ยวขวดนี่เดี๋ยว ไปลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูหาวิธีได้แล้วนะครับผม ก็ต้องนำนี่ดอกสว่านนะครับ อันนี้ดอกเล็กสุดเลยนะ3 มิลนะครับ เจาะนำไปก่อนนะ นี่เจาะให้มันเป็นรูไปก่อนนะเดี๋ยวตามด้วยสว่านดอกใหญ่ขึ้น แล้วมาลองนะครับนี่เจาะดูจะเจาะได้ไหมนะครับผม ก็มาดูนะครับใกล้ๆ ก็น่าจะเจาะได้นะครับ แต่น่าจะใช้เวลานานนะครับผมว่านะสังเกตจากผงขาวๆตรงนี้นะครับนี่เป็นผงแก้ว ขวดอันนี้นะครับ ก็มันต้องค่อยๆนะครับ <laughs> โอ้น่าจะนานนะครับ โอ้นี่นะครับนี่ ได้รูนี่นะลึกประมาณนี้แล้ว แต่ผมไม่เจาะต่อแล้วนะครับผมนี่ที่ผมเจาะมานี่ผมใช้เวลาไม่ต่ำกว่า15 นาทีแล้วนะครับผมนี่กว่าจะโอ้โหนี่นะ ไปเจาะเอาผงโอ้ละเอียดละเอียดแบบขึ้นมาทีละหน่อยนะครับ แล้วก็นี่การเจาะขวดหรือว่าเจาะกระจกอะไรกันเนี่ยก็มันก็ไม่เคยมีงานแบบนี้กันนะครับผม แต่ที่ตอบโจทย์จริงๆเลยนะครับนี่ กับสว่านนี่ดอกสว่านอเนกประสงค์อันนี้นะครับ ก็คือนี่นะ เจาะหินอ่อนนะครับเจาะหินอ่อนแบบไม่กระแทกนะครับนี่เขาจะเจาะง่ายนะครับโอเค แล้วก็นี่ เจาะกระเบื้องแบบนี้กระแทกได้นะครับ แล้วรูนะ กลมดีด้วยนะครับผม ส่วนนี่ ถ้าส่วนเฉพาะทางนะ ไม่ว่าเป็นนะฮะเจาะเหล็กนะครับ เจาะเหล็กเจาะไม้นะหรือว่าเจาะปูนนะนี่ ยังไงก็ต้องนะครับนี่ก็ใช้ดอกเฉพาะทางนะครับดอกเจาะปูน ดอกเจาะเหล็กนะครับ อันนี้จะเป็นนี่ดอกสว่าน อเนกประสงค์นะครับ ก็คืออเนกประสงค์นะก็ นานๆจะเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนกันทีก็ใช้งานได้นะครับผมถ้าใช้เป็นงานอาชีพเลยนะครับ ก็ดอกเฉพาะทางนะครับ ก็ ยังใช้ได้ดีกว่านะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ก็ติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ